เมื่อไหร่คุณครูมีแนวโน้มไหมคะว่าจะสอนขนมชั้น
เราให้คุณครูตั้งสติก่อนนะคะเพราะว่าคุณครู
อ๋อคุณครูเขามีวิชาหลายวิชาอยู่ในหัวต้องเอามาเรียบเรียงก่อนค่ะ
ส่วนใหญ่คุณครูสายเบเกอรี่ค่ะขนมไทยนี่ขนมกล้วยนี่ก็เรียกว่า
ขุดตำรามาเลยอะค่ะต้องไปขุดมาเลยใช่ไหมคะคุณครูขุดตำรามาเลย
อืม อืม
สมัยเป็นนักเรียน
เดี๋ยววันนี้เราก็มีออเดอร์ตัวนี้พร้อมส่งแล้วนะคะ
อื
เห็นกันชัดๆแล้วนะคะ
ม
บังบังหน้าจอไปหมดเลยบังคุณครู
ไม่เป็นไรค่ะ
จะได้เห็นว่ามันเป็นอย่างไรโอเค
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะผู้ชมบอกว่าอยากเห็นวุ้นมากกว่าหน้าตาคุณครูเอ้ยไม่ใช่
โอเค
โดนอีกแล้วไม่ล่ะ
แล้วก็เราก็จะรอประมาณเซตตัวประมาณ30 นาทีนะคะ
ใช่ค่ะแล้วเราก็มาแกะ
โอ้มันเดี๋ยวเราจะแกะที่เราหยอดไว้ก่อนให้ดูนะคะ
ใช่ค่ะคุณครูอันนี้คือคุณครูสาธิตให้ดูอะนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะแกะอันที่ก่อนหน้านี้ที่ได้ทำไว้บ้างแล้วอะนะคะ
ค่ะ
แล้วกล่อง
เพราะว่าถ้าจะ
แล้วก็มาใส่จานเดิมเนาะ
มันเล็กนะเพื่อได้เอากล่องเลย
กล่องใช่ไหมคะ
อ๋อ เอาใส่เข้ากล่อง